ครับเป็นยังไงกันบ้างสบายดีนะ <laughs> คิดถึงคิดถึงครับเพื่อนๆครับเมื่อวานไม่ได้มาพบปะเจอกันนะพอดีมีปัญหานิดทางที่น้องทางเทคนิคนิดหน่อยก็นิดนึงสุดท้ายก็ไม่ได้มาคุยกันไม่ได้มาพบปะเจอกันเป็นห่วงคิดถึงเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับเนาะโอเคเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันข้อมูลดีๆออกไปครับให้เพื่อนๆของเราครับได้รับรู้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ด้วยเพราะว่าโค้ชฉลองมีเจตนาครับอยากให้คนไทยครับห่างไกลโรคห่างไกลโรงพยาบาลไม่ต้องกินยาไม่ต้องหาหมออีกต่อไป แรงบันดาลใจที่โค้ชฉลองมาทำไลฟ์ เกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานนี้เกิดจากครั้งหนึ่งครับ เนาะมันเป็นความรู้สึกเสียใจมากที่คนที่เรารักคนหนึ่งจะต้องมาถูกตัดขาเพราะว่าป่วยเป็นเบาหวานน่าเกิดนะครับเนาะมีคุณลุงคนหนึ่งครับที่เป็นคนที่คอย เรียกว่าเป็นคนที่เรารักและก็นับถือคนหนึ่งมากๆครับแต่เป็นเด็กเลยแหละ ปิดเทอมทีไรโค้ชฉลองก็จะนั่งรถเมล์ครับกลับมาช่วยคุณลุงคุณป้าทำไร่เป็นประจำประจำครับชื่นชมครับคุณลุงคุณป้าขยันขันแข็งทำงานมากครับภูเขาทั้งลูกครับ <laughs> สามารถที่จะบุกป่าฝ่าดงสร้างเป็นเลือกสวนไร่นาของตัวเองขึ้นมาได้ จนวันหนึ่งครับคุณลุงก็ พออายุมากขึ้นกลายเป็นโรคเบาหวานเป็นแผลนิดเดียวครับที่ปลายเท้านิ้วโป้เท้าเนาะ แต่ทำไงยังไงก็ไม่หายครับรักษาอยู่หลายเดือนก็ไม่หายไปหาคุณหมอไปที่นอนที่โรงพยาบาลก็คุณหมอบอกต้องตัดนะเพราะถ้าไม่ตัดออกมันก็จะลุกลามไปทำให้เสียชีวิตได้ คุณลุงบอกตัดตรงไหนแล้วครับตัดตรงนิ้วโป้ออกเหรอนิ้วโป้เท้าเนาะ คุณหมอบอกไม่ใช่ตรงไหนแล้วครับตรงข้อเท้าเหรอคุณหมอบอกก็ไม่ใช่ ตัดตรงไหนนะครับตัดตรงใต้หัวเข่าครับทุกวันนี้คุณลุงก็ต้องมาเดินอยู่กับ ขาเทียม ชีวิตคุณลุงเปลี่ยนไปครับคุณภาพชีวิตตกต่ำมากๆจากคนที่ร่าเริงคนที่เฉลียวฉลาดคอยมีสติปัญญาดีคอย ให้แนวคิดให้ทัศนคติดีๆกับเราตั้งแต่เราเป็นเด็ก วันนี้คุณลุงกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปไหนไม่ได้ เราไม่อยากให้คนที่เรารักทุกคนเป็นอย่างนี้เนาะ พอนึกมาแล้วก็ตื้นตันครับไม่อยากจะพูดเนาะ ก็เลยคิดว่าอยากจะให้คนไทยทุกคนครับสุขภาพดีไม่อยากให้เป็นอย่างคุณลุงของผมอยากให้ทุกท่านครับแข็งแรงห่างไกลโรคห่างไกลโรงพยาบาล ชื่อมันเบาครับเบาหวานครับชื่อเบาๆครับแต่เป็นแล้วหนักเนาะ ไม่จำเป็นจริงๆอย่าเป็นเบาหวานนะครับเนาะ <laughs> คงไม่มีใครจำเป็นนะครับนะคงไม่มีใครสักคนนะครับที่จำเป็นต้องเป็นเบาหวานแต่มันเป็นไปแล้วนี่ทำยังไงดีโค้ชฉลองนั่นแหละครับมันเป็นไปแล้วไง พอเป็นไปแล้วก็มีวิธีแก้ไขครับเราไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตครับสิ่งที่คนเป็นเบาหวานเชื่อว่าต้องกินเป็นเบาหวานจะต้องกินยาไปตลอดชีวิต และพอกินยาไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็ต้องขยับมาเป็นการฉีดอินซูลินเข้าไปเพราะว่ายากินมันจะดื้อแล้วมันเอาไม่อยู่แล้วต้องเป็นยาฉีด หลังจากยาฉีดไม่นานครับไตก็จะพังสุดท้ายก็ต้องฟอกไต ฟอกไตสุดท้ายก็ต้องตาบอดเพราะว่าหวานขึ้นตาบางทีก็ต้องขึ้นเส้นเลือดสมองตีบเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีก หรือว่าเส้นเลือดหัวใจตีบทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันก็กลายเป็นอะไรครับหัวใจล้มเหลวก็แล้วก็เสียชีวิต ไม่คุ้มใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่ถึงขั้นเสียชีวิตก็เป็นอะไรครับไตวายสุดท้ายก็ต้องตายไวอยู่ดี นี่คือจุดจบของคนที่เป็นเบาหวานแต่ในความเป็นจริงครับวันนี้วงการแพทย์เจริญก้าวหน้าไปมากเขาสามารถล่วงรู้ได้ครับว่าวิธีการไหนที่มันจะทำให้เราหายจากเบาหวานจริงๆแต่นะครับเนาะวิธีการที่ทำให้เราหายจากเบาหวานนะครับนะไม่ใช่การทานยาที่คุณหมอให้ นะครับเนาะยาที่คุณหมอให้นั้นเป็นสิ่งจำเป็นครับคนเป็นเบาหวานทุกคนต้องทานครับ เพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่ทานปุ๊บน้ำตาลมันจะขึ้นไปทำลายชีวิตของเราให้สูญสิ้นไปอย่างรวดเร็วครับ มันขึ้นไปที่ตาตาบอดครับขึ้นไปสมองเส้นเลือดสมองตีบครับ ไปที่หัวใจครับหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบกลายเป็นหัวใจล้มขาดเลือดเสียชีวิต ไปที่เท้าครับทำให้เลือดไปเลี้ยงขาไม่ได้ทำให้ต้องถูกตัดขา ใช่ไหมครับไปที่ไตครับไตวายเสียชีวิตโอ้โห ดังนั้นยาคุณหมอต้องบังเบรกไว้ก่อนครับเหมือนชูชีพครับที่ไม่ทำให้เราจมน้ำ ประคับประคองเราให้ลอยอยู่ในน้ำไปก่อน แต่วิธีที่โค้ชฉลองนำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนี่ครับก็คือนวัตกรรมที่มนุษย์เราค้นพบว่าอ๋อ มันป่วยคนป่วยเป็นเบาหวานป่วยเพราะพฤติกรรมการบริโภค อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตมีแป้งมีน้ำตาลมากเกินไปดังนั้น วิธีแก้ไขก็ต้องกลับมาแก้ไขที่สาเหตุครับเพื่อนๆการจะรักษาให้หายเบาหวานหายไปจากชีวิตของเรากลับมามีชีวิตปกติก็คือต้องรักษาที่ต้นเหตุก็คือการบริโภคพฤติกรรมการบริโภคของเรานั่นนะครับเป็นตัวทำให้เราเจ็บทำตัวทำให้เราป่วยนะครับเนาะมันไม่ได้มีเชื้อโรคใดๆมาทั้งสิ้นเลยนะมันมาจากความอร่อยอร่อยของเรานั่นแหละครับมาจากความเคยชินมาจากพันธุกินครับไม่ใช่พันธุกรรมนะ <laughs> ถ้าพันธุกรรมนี้ <coughs> เป็นเด็กเราก็จะเป็นแล้วจะเป็นเราเป็นเบาหวานแต่เป็นเด็กแล้ว พอโตขึ้นมานิดนึงก็เป็นเบาหวานแล้ว แต่ที่มาเป็นเบาหวานเอาตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่าตอนแก่นะครับมันเกิดจากพันธุกินครับเพื่อนๆพันธุกินก็คือกินตามที่คุณพ่อคุณแม่พาเรากิน คุณพ่อคุณแม่พากินแบบนี้เราก็กินมาเรื่อยๆตั้งแต่เล็กจนโตเนาะเราก็ถูกผูกขาดอาหารจากคุณพ่อคุณแม่เป็นคนจัดสรรอาหารให้เราประทานและ พอเรากินมาเรื่อยๆสุดท้ายก็กลายเป็นความเคยชินกลายเป็นความจากที่ไม่ชอบกลายเป็นความชอบถูกต้องไหมครับกลายเป็นความ คือคิดอะไรไม่ออกก็ทานสิ่งนี้แหละที่เราเคยทานนี่แหละ <laughs> นั่นแหละครับสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่เราเป็นเบาหวานแน่นอนครับเราก็หนีไม่พ้นที่จะเป็นเบาหวานเช่นเดียวกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพันธุกินนะครับไม่ใช่พันธุกรรมเนาะโอเคคราวนี้มาคุยกันต่อคราวนี้ สิ่ง <coughs> ที่โค้ชฉลองอยากแบ่งปันกับเพื่อนๆวันนี้ก็คือเคล็ดลับครับ เพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย ไม่สามารถทานผลไม้หลายๆอย่างได้ถูกต้องไหมครับผลไม้ที่ชอบก็ไม่ทานไม่ได้แต่จริงๆผลไม้เป็นสิ่งจำเป็นนะเพื่อนๆนะคนเป็นเบาหวานต้องทานครับเพราะผลไม้ไม่ได้มีแต่น้ำตาลอย่างเดียว ไม่ได้มีแต่คาร์โบไฮเดรตกับน้ำตาล2อย่าง อยู่เท่านั้นเขายังมีวิตามินเกลือแร่และสารอาหารที่จำเป็นสำหรับร่างกายเพื่อจะนำไปฟื้นฟูไปซ่อมแซมร่างกายเราด้วย ดังนั้นผลไม้ขาดไม่ได้เด็ดขาดครับเพื่อนๆต้องทาน และผลไม้ก็มี2ประเภทที่คนเป็นเบาหวานทานได้คือแบบหวานมากห้ามทาน กับแบบหวานน้อยทานได้แต่ไม่ใช่ว่าทานแบบ ไม่บรรยะบรรยังเป็นกิโล2กิโลนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับเนาะผลไม้ที่ไม่ค่อยหวานอย่างเช่นแก้วมังกรอย่างเช่นฝรั่งพวกนี้ครับเนาะเป็นผลไม้ที่ไม่ค่อยมีความหวานแน่นอนครับแต่เขาก็มีคาร์โบไฮเดรตในตัวเขาเอง คาร์โบไฮเดรตก็สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เช่นเดียวกันดังนั้นต้องทานในพอ ประมาณนะครับมัชฌิมาปฏิปทานะทานแค่พออร่อยลิ้นครับพอรู้รส พอ ให้มีความสุขนิดนึงครับอย่าไปถึงขั้นกับว่าทานเป็นกิโล <laughs> ถ้าเป็นกิโลน้ำตาลขึ้นแน่นอนครับเนาะไม่ว่าจะเป็นผลไม้ชนิดไหนก็ตามแต่วันเนี้ย โค้ชฉลองเคยทำคลิปบอกไปแล้วเนาะว่าผลไม้ประเภทไหนบ้างที่ไม่ควรรับประทานคนเป็นเบาหวาน แต่วันนี้โค้ชฉลองมีวิธีครับถ้าหากว่าท่านชอบทานผลไม้ที่มีรสหวานๆนะ คือชีวิตเนี่ยมันขาดความสุขไปแล้วคนเป็นเบาหวานเนี่ยคุณภาพชีวิตจะลดต่ำลงมากๆขาดความสุขเลยอยากจะทานผลไม้หวานๆก็ทานไม่ได้อยากทานอาหารหวานก็ทานไม่ได้แต่วันนี้เคล็ดลับครับ เคล็ดลับที่ทำให้ท่านสามารถทานผลไม้รสหวานได้ อย่างปลอดภัยและน้ำตาลไม่ขึ้นด้วย มาแบ่งปันกับท่านครับเอ๊ะทำยังไงนะเอาละช่วยกันแชร์นะครับนะช่วยกันแชร์ออกไปว่าวันนี้มีเคล็ดลับการทานผลไม้รสหวานครับ แต่น้ำตาลไม่ขึ้นสำหรับคนเป็นเบาหวานเนาะมาแบ่งปันกันคนไม่เป็นเบาหวานก็เอาไปทานใช้ได้นะครับนะเพราะถ้าใช้แล้วจะทำให้เราสามารถมีความสุขกับการใช้ชีวิตไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลใจว่าจะเป็นเบาหวานนี้ต่อไปนะครับเนาะ สำหรับคนเป็นเบาหวานแล้วก็สามารถนำเอาไปฟื้นฟูเอาไปใช้เพื่อจะทำให้คุณภาพชีวิตตัวเองดีขึ้นครับสามารถที่จะทานอาหารหวานๆได้ทานผลไม้หวานๆได้
คนไม่เป็นเบาหวานก็เอาไปทาน
โดยที่ปลอดภัยนะครับเนาะโอเคขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งเสียงภาพเป็นยังไงครับชัดเจนนะเพื่อนๆเนาะ
ใช้ได้นะครับนะเพราะถ้าใช้แล้วจะทำให้เราสามารถ กลัวไม่ต้องกังวลใจว่า
ภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าเอ่ย
สำหรับคนเป็นเบาหวานแล้วก็สามารถนำเอาไปฟื้นฟูเอาไปใช้
โอเค เอาละครับเพื่อนๆคราวนี้มาดูกันต่อนะครับเนาะกดแชร์ไปแล้วก็จะลองกดแชร์แล้วเนาะ เคล็ดลับแรกครับเพื่อนๆเคล็ดลับแรกเคล็ดลับแรก <laughs> ลิ้นแข็ง <laughs> เคล็ดลับแรกนะครับเนาะที่เราจะสามารถทานผลไม้ได้อย่าง มีความสุขครับไม่ต้องกลัวกังวลใจว่าน้ำตาลเราจะขึ้นนี่ครับเคล็ดลับแรกก็คือแทนแทนแทนเคล็ดลับการแลกเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตครับเพื่อนๆ อย่างที่เรารู้อย่างที่เราเข้าใจนะครับว่าคนเป็นเบาหวานครับเกิดจากเราทานอาหารประเภทที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงมากเกินไป มีน้ำตาลในนั้นมากเกินไปครับดังนั้นเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตนะครับเมื่อเราทานเข้าไปปุ๊บ กระบวนการก็คือร่างกายจะย่อยคาร์โบไฮเดรตให้เป็นน้ำตาลกลูโคสใช่ไหมครับเข้าสู่กระแสเลือด พอเข้าสู่กระแสเลือดปุ๊บน้ำตาลนะครับเป็นสิ่งจำเป็นที่ร่างกายต้องการเอาไปใช้เป็นพลังงานสำหรับเซลล์ทุกเซลล์ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเราครับ ซ้ายขวามือไม้ทุกอย่างครับต้องใช้น้ำตาลเป็นพลังงาน ดังนั้นแต่ว่าเซลล์ต่างๆเนี่ยครับไม่สามารถที่จะยื่นมือมาจับน้ำตาลเอาไปใช้งานเองได้ เพราะว่าเซลล์เขาต้องอยู่ที่เดิมของเขาทำหน้าที่ของเขาใช่ไหมครับดังนั้นต้องมีตัวกลางมีสื่อกลางในการขนส่งน้ำตาลไปสู่เซลล์เราเรียกสื่อกลางนั้นว่า อินซูลินหรือว่าเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งครับที่ถูกผลิตจากตับอ่อนเราครับผมถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็คืออินซูลินเปรียบเสมือนรถยนต์โดยสารครับที่บรรทุกผู้โดยสารที่ชื่อว่าน้ำตาลครับเอาไปมอบให้กับเซลล์ทุกเซลล์ครับเปลี่ยนเป็นพลังงานนั่นเอง แต่โรงงานผลิต อินซูลินก็คือตับอ่อนครับเปรียบเสมือนโรงงานผลิตรถยนต์ที่ยี่ห้ออินซูลินครับดังนั้นเมื่อผลิตน้ำตาลเอาไปส่งให้กับ ผลิต น้ำตาลขึ้นมาในกระแสเลือดปุ๊บใช่ไหมครับร่างกายก็ต้อง ผลิตรถยนต์ยี่ห้ออินซูลินขึ้นมาเพื่อนำน้ำตาลนะครับเอาไปให้กับเซลล์ทุกเซลล์ครับเปลี่ยนเป็นพลังงาน นี่คือกระบวนการปกติถ้าหากว่ามันสมดุลพอดีกันระหว่างน้ำตาลที่เพิ่มเข้ามาในกระแสเลือดกับการเอาไปใช้ <coughs> ก็จะทำให้น้ำตาลไม่มีเหลือล้นในกระแสเลือดทำให้เราไม่ต้องเป็นเบาหวาน แต่ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับกล้ามเนื้อที่ต้องใช้พลังงานเราตั้งแต่ ก็ลดลงครับตั้งแต่ศีรษะจรดไปท้ายเซลล์เราตายไปทุกวันครับเพื่อนๆเซลล์ตายทุกวันแต่ละเซลล์แต่ละเซลล์ก็ต้องเอาพลังงาน ไปเปลี่ยนเป็น เอาน้ำตาลไปเปลี่ยนเป็นพลังงานแต่ ปริมาณของเซลล์ลดน้อยลงก็เปรียบเสมือนกับว่าเตาเผาพลังงานของเราลดน้อยลงไปนั่นเองแต่เราบริโภคอาหารมากขึ้น ทานอาหารมากขึ้นทานคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นแน่นอนครับสิ่งที่ตามมาคือน้ำตาลก็ต้องล้นเหลือในกระแสเลือดสุดท้ายกลายเป็นโรคเบาหวานต้องทานยาตลอดชีวิตอย่างที่เป็นนั่นแหละครับ แล้วคนเป็นเบาหวานแน่นอนครับคุณภาพชีวิตก็ต้องตกต่ำลงไป ไม่มีความสุขและอยากทานอะไรก็ไม่ได้ทานแล้วคราวนี้โดยเฉพาะอยากทานผลไม้หวานๆอย่างเช่นอะไรครับผลไม้หวานๆเช่น กล้วยน้ำว้าโอ้โหหวานหอมอร่อยมากใช่ไหมครับเพื่อนๆ อยากทานใช่ไหมครับแต่ทานไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะมีน้ำตาลสูงมากๆนี่ครับองุ่นอยากทานไหมครับโอ้โหหวาน เนาะอยากทานดูสิสวยมากๆเลยก็ทานไม่ได้ครับเพราะว่ามีน้ำตาลเยอะมาก นี่ครับน้อยหน่าเป็นไงบ้างครับเห็นนึกภาพออกไหมครับหวานๆนุ่มๆลิ้นนะครับน้อยเม็ดเยอะๆโอ้โห น่าอร่อยมากๆก็อดอีกแล้ว นี่ครับมะขามหวานเพชรบูรณ์ว้าวเนาะโอ้ยแซ่บหลายไปจำนวน <laughs> ก็กินไม่ได้ถูกต้องไหมครับเพราะน้ำตาลในเลือดมันจะขึ้น อะไรครับ ขนุนครับโอ้โห เห็นขนุนนะอยากกินเหมือนขนมนะครับเนาะทานไม่ได้ครับ นี่อะไรครับลิ้นจี่ก็หวานเหลือเกินก็กินไม่ได้ครับอยากกินอยากกินนี่ครับคนเป็นเบาหวานเห็นแล้วเป็นไงครับน้ำลายไหลครับอยากกินก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับประทาน เงาะเป็นไงครับผลเงาะไม่งามแงะแกะออกมาโอ้โหขาวจันพานเป็นตะกินเนาะแต่ก็กินไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะน้ำตาลมันสูงทำยังไงดีอยากกินอยากกินไอ้นี่ยิงแล้วใหญ่เลย <laughs> โอ้โหลำใหญ่ครับเพื่อนๆหวานไหมครับ เห็นแล้วโดยเฉพาะลำบางลูกนี่นะบางลำไยบางเขาเรียกพันธุ์อะไรพันธุ์กะลาใช่ไหมครับโอ้โหลูกใหญ่มากๆอยากกินอยากกินก็กินไม่ได้ สำคัญสุดๆครับโอ้โหใครเห็นก็น้ำลายไหลครับนะทุเรียนเนาะแต่โค้ชฉลองเห็นแล้วปวดหัว <laughs> ทุเรียนครับกินไม่ได้อีกแล้วเนาะโอ้โหปีหนึ่งมีครั้งเดียวก็ไม่สามารถกินได้ทำยังไงล่ะอยากจะกินได้มีคนถามโค้ชฉลองบอกทำยังไงนะอยากกินยังเลยโค้ชฉลองมีวิธีบ้างไหมวันนี้ก็มาแบ่งปันกันเพื่อนครับถ้าหากว่าท่านอยากทานผลไม้เหล่านี้ครับ นะทานได้ครับ แต่มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆก็คือเทคนิคการแลกเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรต อย่างที่ก็บอกแล้วอย่างที่โค้ชฉลองบอกใช่ไหมครับถ้าเราทานคาร์โบไฮเดรตทานข้าวเข้าไปปุ๊บมันต้องเปลี่ยนเป็นน้ำตาลน้ำตาลก็ถูกเอาเปลี่ยนเป็นพลังงานในร่างกายของเราถูกต้องไหมครับคราวนี้ ถ้าหากว่าเราทานข้าวเข้าไปและทาน ผลไม้หวานเข้าไปด้วยน้ำตาลก็จะขึ้นเป็น2เท่าถูกต้องไหมน้ำตาลก็จะเหลือล้นในกระแสเลือด สุดท้าย บางน้ำตาลก็จะเกินในกระแสเลือดทำให้เราเบาหวานขึ้นสูงวิธีการง่ายๆครับเพื่อนๆถ้าหากเราอยากทานผลไม้ที่มีรสหวานเพื่อนๆก็ลดการทานคาร์โบไฮเดรตลงมาแค่นั้นเองง่ายๆเป็นการแลกเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตกันครับ เพราะว่าผลไม้ก็มีคาร์โบไฮเดรตในตัวเขาเองคาร์โบไฮเดรตจากข้าวคาร์โบไฮเดรตจากผลไม้ทั้งสองทางครับสุดท้ายก็ต้องกลายเป็นน้ำตาลในร่างกายเราถูกต้องไหมครับดังนั้นถ้าหากเราทานผลไม้ที่มีรสหวานอย่างเช่นทุเรียน เงาะขนุนพวกนี้ มะม่วงสุกเข้าไปร่างกายเราปุ๊บ เราก็ต้องลดการทานคาร์โบไฮเดรตลงแค่นั้นเองง่ายๆเห็นไหมฮะเทคนิคง่ายๆเองเป็นการแลกเปลี่ยนกันครับ แล้วเราจะแลกเปลี่ยนขนาดไหนดีล่ะเพื่อนๆนึกภาพเอาสักประมาณให้ ประมาณกำมือหนึ่งแล้วกันสมมติว่าข้าวทัพพีหนึ่งเนี่ยเปรียบเสมือนกับผลไม้ประมาณ1กำมือ ถ้าข้าว1ทัพพีเราทานข้าว1ทัพพี นะครับเนาะจะได้น้ำตาลประมาณ <coughs> เท่ากับ ทุเรียน1ยวง เท่ากับขนุนสัก3กีบเท่ากับมะม่วงสุกสักครึ่งลูกนี่เท่ากับกล้วยหอมสักครึ่งลูกถ้าหากเราอยากทานเนาะ ดังนั้นถ้าเราทานพวกนี้เราประมาณการด้วยสายตาเราครับประมาณด้วยสายตาของเราว่ามันสามารถทานได้ใกล้เคียงกัน เพราะน้ำตาลให้มันใกล้เคียงกันเป็นการแลกเปลี่ยนกันเพื่อนๆก็ใช้เทคนิคนี้ครับง่ายๆ เราก็สามารถที่จะทานผลไม้หวานที่เราต้องการได้แล้วนะครับเนาะนี่คือเทคนิคแรกที่เพื่อนๆสามารถ <coughs> นำไปปรับใช้ในการที่จะแลกเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเพื่อที่เราจะได้ทาน ผลไม้หวานได้ไม่ใช่ว่าทานไม่ได้เลยนะครับนะควรจะ ไม่ควรทานแต่ถ้าอยากทานจริงๆคือมันแหมน้ำลายไหลจริงๆเพราะปีละครั้งเนี่ยทุเรียนเนี่ยนะ <laughs> อยากทานจังเลยอ่ะโอ้โหอดไม่ได้จริงๆก็ใช้วิธีแลกเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตเพื่อนๆจำไว้นะครับเคล็ดลับนี้เนาะโอเคนี่คือเคล็ดลับแรกนะครับเนาะต่อไปเคล็ดลับที่2ครับเพื่อนๆนะ มาดูวิเคล็ดลับที่2ครับเพื่อนๆนะโอเคเคล็ดลับที่1ผ่านไปเคล็ดลับที่2เขาเรียกว่าเคล็ดลับการทานอาหารให้เป็นเวลา ที่สำคัญครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทานผลไม้ให้ทานช่วงเช้ากับช่วงกลางวัน อย่าทานมื้อเย็นเด็ดขาดนะครับเนาะเพราะมื้อเย็นเป็นมื้อที่เราทานแล้วก็ทำไมครับนอน หลับครับดังนั้นพลังงานที่ใช้มันก็จะเหลืออยู่ล้นในกระแสเลือดดังนั้นวิธีการก็คือต้องทานมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงครับ เพราะว่ามื้อเช้ากับมื้อเที่ยงเนี่ยเราทานแล้วแน่นอนครับเรายังทำกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่ใช่ไหมครับร่างกายจะใช้พลังงานใช้น้ำตาลอยู่ ใช้พลังงานใช้น้ำตาลดังนั้นน้ำตาลที่มันเอ่อล้นในกระแสเลือดก็ถูกดึงไปใช้ ทั้งวัน เราแลกเปลี่ยนกันแล้วนี่ช่วงเช้าเราทาน ผลไม้หวานเราก็สามารถที่จะลดข้าวลงมาน้ำตาลก็อยู่ในระดับคงที่ที่มาตรฐานเดิมของเรา และเราก็ยังทำงานอยู่ทั้งวันใช่ไหมครับทำกิจกรรมทั้งวันไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ทั้งวัน แสดงว่าน้ำตาลมันก็จะไม่ล้นเหลือในกระแสเลือดก็ปลอดภัยครับสามารถทานผลไม้รสหวานได้อย่างไม่ต้องกังวลใจว่าน้ำตาลจะขึ้นเลยนี่คือเคล็ดลับที่2ครับเพื่อนๆทานเฉพาะมื้อเช้ากับมื้อกลางวันเท่านั้นนะครับเนาะมื้อเย็นห้ามทานเด็ดขาดเลยครับเด้อพี่น้องเด้อโอเคเคล็ดลับที่2ผ่านไปแล้วอุ้ยจะ3 ทุ่มแล้ว <laughs> เพื่อนๆง่วงหรือยังครับโอเคต่อไปดูเคล็ดลับที่3ครับนี่ เคล็ดลับที่3เราเรียกว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อนๆต้องออกกำลังกายนะครับเนาะเพราะว่า <coughs> การออกกำลังกายก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่ใช้พลังงานน้ำตาลไม่ให้มันล้นในกระแสเลือดเอาน้ำตาลออกไปเปลี่ยนพลังงานครับเอาไปใช้ออกไปใช้นะ เอาไปใช้เป็นพลังงานเมื่อน้ำตาลถูกใช้เป็นพลังงานแน่นอนครับมันก็จะไม่มีเหลือในกระแสเลือดเราถูกต้องไหมครับพอไม่เหลือมันก็น้ำตาลก็จะไม่ขึ้น นี่คือเทคนิคเนาะ <laughs> ถ้าใคร วิธีการใช้วิธีการนี้นะออกกำลังกาย การออกกำลังกายก็มี2ประเภทเนาะประเภทหนึ่งคือการออกกำลังกายแบบที่ว่า แอโรบิกก็คือใช้พลังงานกระโดดโลดเต้นขี่จักรยานพวกนี้เป็นการออกกำลังกายที่ใช้พลังงานเพื่อเอาพลังงานไปเผาผลาญ แต่การออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งอย่างที่โค้ชฉลองเคยบอกก็คือการออกกำลังกายแบบอะไรครับ การสร้าง กล้ามเนื้อให้แข็งแกร่งให้แข็งแรง เพราะอย่างที่โค้ชฉลองบอกเคยบอกใช่ไหมครับพอเราอายุมากขึ้นเซลล์เราก็ตายลงตายลงกล้ามเนื้อเราก็ลีบลงลีบลงลีบลงก็แสดงว่าเตาเผาพลังงานของเราลดลงไปถูกต้องไหมดังนั้นวิธีการแก้ไข ออกกำลังกายแบบการเสริมสร้างกล้ามเนื้อจะดีที่สุดครับเพื่อนๆการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนี่จะทำให้ เซลล์ของเราเพิ่มมากขึ้นกล้ามเนื้อเราแข็งแกร่งขึ้น และเซลล์ของที่เกิดใหม่ก็จะเป็นเซลล์ที่ไม่ดื้ออินซูลินสามารถนำอินซูลินสามารถให้อินซูลินนำน้ำตาลนะครับมาเปลี่ยนเป็นพลังงานได้อย่างเต็มที่ น้ำตาลจะไม่ล้นในกระแสเลือดกล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงขึ้นเราจะแข็งแกร่งขึ้นท่า ต่างๆที่โค้ชฉลองเคยแนะนำไปเนาะ การออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นวิดพื้นการท่าแพนท่าซิทอัพ หรือท่าสควอตเหล่านี้ครับมันเป็นท่าที่ มันทำให้ร่างกายกล้ามเนื้อเราแข็งแกร่ง ถ้าหากว่านึกภาพไม่ออกก็นึกตอนจำภาพ เคยดูหนังเรื่องไอ้หนุ่มหมัดเมาของเฉินหลงไหมครับที่เฉินหลงเวลาอาจารย์สอนนะครับจะมีท่าขี่ม้านะครับยื่นมือสองข้างไปข้างหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงนิดนึงกางขาออกก็ย่อเข่าลงนะฮะ และอาจารย์ก็จะเอาธูปมาตั้งไว้ที่ก้น <laughs> ถ้าก้นหย่อนก็ธูปจิ้มตูด <laughs> นั่นแหละครับเป็นการฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแกร่ง ทำให้ขาแข็งแรงนั่นคือกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อสะโพกจะแข็งแกร่งจะแข็งแรงกล้ามเนื้อหน้าท้องจะแข็งแรงกล้ามเนื้อแขนจะแข็งแรงดังนั้นเราจะมีเตาเผาพลังงานเพิ่มมากขึ้นน้ำตาลก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมาเหลือล้นในกระแสเลือดเพราะน้ำตาลจะถูกนำไปเปลี่ยนเป็นพลังงานให้กับเซลล์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นนี่คือเคล็ดลับข้อที่3ครับเพื่อนๆออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอว้าวจะ21 นาฬิกาแล้วโอเคนะคราวนี้58นาทีแล้วเอาละเคล็ดลับสุดท้ายครับเพื่อนๆเคล็ดลับข้อที่4นะ เคล็ดลับข้อที่4เนี่ยเพื่อนๆครับสำคัญมากๆครับเพราะอะไรครับ เพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เราจะเพลินเราจะหลง พอยิ่งทานยิ่งอร่อยเราจะขาดสติ พอขาดสติแล้วทานเยอะเกินเหตุสุดท้ายน้ำตาลก็จะขึ้น เนาะต้องไปหาหมอเผลอต้องหามส่งโรงพยาบาลกันเลยละ ดังนั้นต้องทานผลไม้อย่างมีสตินะครับเพื่อนๆเนาะเอาแค่มัชฌิมาปฏิปทาพอประมาณครับ อย่างที่เรารู้แล้วครับว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยแน่นอนครับคุณภาพชีวิตเขาจะลดต่ำลงไม่สามารถมีความสุขได้เหมือนคนทั่วๆไป อยากทานก็ไม่ได้ทานเนาะอยากไปไหนก็ไม่ได้ไปเต็มที่อยากทำอะไรก็ได้ไม่อย่างเต็มที่ครับเพราะมันเหนื่อยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงหมดพลัง หมดพลังครับไม่อยากทำอะไรละ ดังนั้น อยากทานผลไม้ให้อร่อยก็ทานไม่ได้แต่วันนี้มีเคล็ดลับมาแล้วว่าให้เอาไปทานได้นะครับเนาะพอมีเคล็ดลับนี้เข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะทานแบบมีความสุขได้แต่ต้องพอประมาณนะไม่ใช่มากจนเกินไปเอาแค่มีความสุขครับพอเติมเต็มให้ชีวิตเราเนี่ยสามารถ กระชุ่มกระชวยมีความสุขได้ประคับประคองตัวเองไปวันหนึ่งสุดท้ายวันหนึ่งครับเราจะหายจากโรคเบาหวานเราจะไม่ต้องกินยาต่อไป คุณหมอจะบอกว่าคุณนี่สุดยอดมากๆเลยไม่ต้องทานยาแล้วนะวันนั้นแหละครับเราสามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้แต่นะครับเนาะถึงแม้เราจะหายจากเบาหวานแล้วการควบคุมอาหารก็สำคัญเหมือนเดิมครับไม่ใช่ไม่ควบคุมนะที่เราป่วยเป็นเบาหวานเพราะเราไม่ควบคุมอาหารใช่ไหมครับดังนั้น แม้จะหายจากเบาหวานแล้วเราก็ต้องควบคุมอาหารเราต้องออกกำลังกายเหมือนเดิมต้องพักผ่อนให้เพียงพอเหมือนเดิมครับดังนั้น นี่คือเคล็ดลับ 4 เคล็ดลับครับที่แบ่งปันกับเพื่อนๆ คนที่เป็นเบาหวานสามารถทานผลไม้รสหวานได้โดยที่น้ำตาลไม่ขึ้น ทานได้อย่างปลอดภัย ด้วยเทคนิค 4 เทคนิคที่โค้ชฉลองแบ่งปันให้กับวันนี้ครับ นี่คือสิ่งที่แบ่งปันกับเพื่อนๆวันนี้ เห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับเนาะอย่าลืมแบ่งปันออกไปให้เพื่อนๆของเราครับ ได้รับรู้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ด้วย เพื่ออะไรครับ เพื่อเพื่อนๆของเราครับจะได้ทานอาหารอย่างมีความสุข ทานผลไม้หวานอย่างมีความสุข แต่ต้องอย่างมีสตินะครับนะ ไม่ใช่ว่าทานโอ้โหเป็นกิโล <laughs> ทานเป็นกิโลไม่ไหวนะครับ น้ำตาลขึ้นได้หามส่งโรงพยาบาลกันแน่นอนครับ หน้ามืดแน่ เอาละครับเนาะสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับเนาะด้วยรักและห่วงใยจากใจโค้ชฉลองครับ ไม่อยากให้คนไทยทุกคนครับ ต้องกินยาต้องหาหมอ ไม่อยากให้ป่วยครับ อยากให้ทุกคนช่วยดูแลสุขภาพตัวเอง ด้วยการเปลี่ยนห้องครัวของท่านครับ ให้เป็น ห้องปรุงยานะครับเนาะเปลี่ยนอาหารที่ท่านกินอยู่ครับ ให้เป็น ยาครับ อย่ากินยาเป็นอาหารเลยครับ ไม่คุ้มค่าเลยนะครับเนาะทำลายร่างกายของตัวเองทำลายไต ยาปฏิชีวนะไม่ถูกออกแบบมาเพื่อรักษาโรคนะครับเนาะถูกออกแบบมาเพื่อประคับประคองอาการ ไม่ให้มันหนักไปกว่าเดิมเท่านั้นเอง เหมือนกับมีไฟติดหัวเรานี่นะครับ ยาปฏิชีวนะคือมาดับไฟครับ ไม่ให้ไฟมันลุกลามต่อไปเท่านั้นเอง แต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นนะครับเนาะ <laughs> นั่นแหละครับ เหมือนกันครับคนเบาหวาน ยาเบาหวานก็แค่ช่วยประคับประคอง ไม่ให้น้ำตาลในเลือดเราสูงเกินไปจะเป็นอันตรายกับอวัยวะภายใน แต่ไม่ได้ทำให้เราหายจากโรคเบาหวาน อยากหายจะต้องปรับเปลี่ยนที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของท่านนะครับนะ ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเอง เพราะว่าเราป่วยเพราะพฤติกรรมการรับประทานถูกต้องไหมครับ ดังนั้นอยากหายก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานตนเองสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขสุขภาพดี มั่งมีร่ำรวยร่ำรวยครับห่างไกลโรคห่างไกลโรงพยาบาลไม่ต้องกินยาหาหมออีกต่อไปนะครับเนาะด้วยรักและห่วงใยจริงๆครับขอให้ทุกท่าน <coughs> ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ขอช้างไม่ขอม้าครับ ก็ฉลองขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับเนาะ21 นาฬิกาโอ้ทำเวลาได้ดีมากๆเลยนะ <laughs> คิดถึงทุกท่านนะครับเนาะพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ด้วยรักและห่วงใย